สวัสดีจ้า พบกับช่องเรื่องกินเรื่องใหญ่กับครอบครัวตะกลมนะจ๊ะ วันนี้แม่ก็ได้ปลากดมาจ้า สดๆเลยตาใสปิ่งเลยจ้า เออ สี่ตัวนะจ๊ะ เขาบอกว่า หกขีด เขาบอกว่าโลละสองร้อย เขาคิดแม่หนึ่งร้อย ไม่รู้จริงเปล่า ไม่ได้ดูกิโล แต่ก็น่าจะเกินอยู่จ้ะ เขาบอกว่าไข่ทุกตัวนะจ๊ะ สรุปตัวที่แม่เลือกอะไม่ไข่ ทั้งหมดไข่สามตัวไม่ไข่ตัวหนึ่งจ้ะ นี่แม่ก็ทำปลาเลยนะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นๆเลยจ้า หั่นเสร็จแล้วแม่ก็เอามาล้างเกลือนะจ๊ะ เพราะว่าเมือกมันเยอะมากเลย เมือกลื่นๆมันเยอะมากเลย แม่ก็จะมาล้างเกลือนะคะ ล้าง สามถึงสี่รอบนะจ๊ะ แม่ล้าง สามถึงสี่รอบนะจ๊ะ ล้างไปจนกว่าเมือกมันจะแบบน้อยลงเนาะ นี่แม่ก็โชว์ไข่ไปหนึ่งกลุ่มนี่ ไข่ทุกตัว นี่ สับไข่แตกอีกอันนี้ จ้า นี่แม่ก็จะเอาไปแกงแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็มีปลากดนะจ๊ะ วัตถุดิบของเรา มีใบมะกรูด มีพริกอ่อน ใบยี่หร่า ผักชี ผักชีฝรั่งนะจ๊ะ แล้วก็แม่ก็จะใส่มะเขือไปด้วย แม่อยากกินมะเขือ อ่ะ แล้วเราก็จะมาแกงกันเลยนะจ๊ะ แกงป่าปลากดนะจ๊ะ แม่ก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า แล้วแม่ก็เอาพริกแกง อันนี้เป็นพริกแกงจันทบุรีนะคะ พริกแกงป่าจันทบุรี แม่ซื้อมาแล้วแม่ก็ใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ กลัวมันเสียเนาะ อ่ะ มันก็จะแข็งนิดนึง แม่ก็เลยเติมน้ำไปจ้ะ เพื่อให้มันละลายเนาะ อ่ะ แล้วก็ผัดไปเลยจ้า ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ อ่ะ แม่ก็จะเติมน้ำไปนะจ๊ะ อันเนี้ยแกงปลาแม่ก็จะเติมน้ำให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะ เออ เพื่อแบบว่าเวลา เวลาเราใส่ปลาไปเนาะ มันจะได้ไม่คาวนะคะ อันนี้แม่ก็เติมน้ำไปอีกนิดนึง น่าจะแบบเคี่ยวนานอะไรเงี้ย อ่ะ ระหว่างน้ำเดือด แล้วแม่ก็เลยปรุงเครื่องไปเลยจ้ะ ใส่น้ำปลา ชูรส รสดี และก็น้ำตาลไปนิดนึงนะจ๊ะ ใครไม่ชอบกินหวาน ไม่ชอบกินชูรสไม่ต้องใส่นะจ๊ะ แม่ใส่ทุกอย่างเลยจ้า เพื่อความนัวเนาะ แล้วเราก็จะเอาปลาใส่ไปเลยนะคะ เออ ใส่ไปเลยระหว่างน้ำเดือดเนี่ยจ้ะ วางไปเลยจ้า ให้ทั่วกระทะนะจ๊ะ พริกแกงจันนะ มันจะหอมมากเลยจ้ะ เครื่องเทศเขาเยอะเนาะ เออ ใครเคยกินมั่งก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ นี่แม่ก็เคี่ยวไปพักนึงแล้วแม่ก็มาเปิดดู แล้วแม่ก็ลองมาจิ้มเนื้อปลาดู มันก็ยังแบบยังแข็งๆอยู่เนาะ แม่ก็เลย ตุ๋นต่อจ้ะ อ่ะ แกงต่อไป ปิดฝาหม้อไป อ่ะ เปิดมาดูจ้า เออ อันนี้ก็มาเริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะ อ่ะ แล้วมันก็ลองจิ้มเนื้อปลาดู มันก็เออ ยังแข็งอยู่เนาะ สุกหรือยัง เออ แม่ก็เลยลองชิมดู ยังขาดเค็มไปนิดนึง แม่ก็เลยเติมน้ำปลาไป นิดนึงจ้ะ ก็อร่อยแล้ว แล้วแม่ก็พยายามเคี่ยวต่ออีกสักพักหนึ่งเนาะ ไม่นานมากค่ะ สี่ห้านาที แล้วแม่ก็ใส่มะเขือลงไปเลยจ้า แม่อยากกินมะเขือจ้ะ แม่ก็เลยใส่มะเขือลงไปเนาะ อันนี้แม่พยายามแบ่งไข่ปลาออกเนาะ แม่กลัวไข่ปลามันไม่สุกจ้ะ แม่ก็เลยเอาไข่ปลาที่อยู่ในในท้องมัน แบะแยกออกจากตัวมันเนาะ เออ แล้วแม่ก็จะปิดฝาอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ ปิดฝาเสร็จแล้วก็มาใส่พริกอ่อน ใบมะกรูด ใบยี่หร่า แล้วก็ผักชีฝรั่งนะจ๊ะ แล้วก็ผัดเลยจ้า โอ้ย ตอนใส่ใบผักไปนะจ๊ะ หอมมาก คือแบบข้าวร้อนๆต้องมาแล้ว ราดด้วยน้ำปลานิดนึง แล้วก็ตักแกงปลาใส่นะจ๊ะ เออ มันก็จะนัวมากเลย โอ้โห คลุกข้าวร้อนๆเนาะ อ่ะจ้า เสร็จแล้วจ้า แล้วก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะ อ่ะ จัดจานกันไปเลยจ้า เตรียมพร้อมกินข้าวเนาะ แซ่บๆกันไปเลย สวัสดีจ้า มากินข้าวกันแล้ว วันนี้มีปลาจอมกับผักนะจ๊ะ แล้วมีแกง แกงป่าปลากดจ้า กินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ กินอะไรก่อนดี กินปลาจ่อมก่อนเลยปลาจ่อมแม่กินคนเดียวเปรี้ยวกำลังดี อืม แซ่บมาก อันนี้แกงป่าปลากดจ้ะ อร่อยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันจ้า ปลามันมากเลย ลูกชายทำต้มยำไก่มาให้กินอีก แซ่บๆ อร่อยจ้ะ อืม ต้มยำไก่ตั้งแต่เมื่อวาน กำลังเลยรสชาติอร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย